คุณผู้ชมคะสำหรับการเลือกตั้งนายกอบจ.ของจังหวัดสงขลาเป็นไปได้ว่าตอนนี้ได้ข้อสรุปตรงกันแล้วนะคะสำหรับค่ายการเมืองต่างๆที่จะส่งผู้แทนลงสมัครเพราะว่านายถาวรเสนเนียมตอนนี้ปฏิเสธการลงสมัครไปเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนถ้าเป็นที่สุราษฎร์ธานีค่ะว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.สี่คนมีค่ายการเมืองหนุนหลังแน่นอนนะคะเช่นเดียวกับอีกจังหวัดก็คือที่นครราชสีมาค่ะ
อีกสนามหนึ่งที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษก่อนการเลือกตั้งนายกอบจ.อุบลราชธานี ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ เพราะว่าตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะแกนนำพรรคการเมืองทั้งฝากฝั่งของค่ายสีแดง สีส้ม ค่ายสีน้ำเงินเนี่ยต่างก็ลงพื้นที่มาช่วยผู้สมัครในการหาเสียงกันแบบช่วงโค้งสุดท้ายนะคะทำให้ในภาพรวมบรรยากาศสถานการณ์ของสนามนี้เข้าข่ายแข่งขันและช่วงชิงกันอย่างดุเดือดค่ะ พรรคประชาชนเปิดเวทีปราศรัยใหญ่ที่ลานขวัญเมืองศาลากลางอุบลราชธานีหลังเก่าค่ะเพื่อช่วยนายสิทธิพลเลาหวณิชผู้สมัครนายกอบจ.อุบลราชธานีหาเสียงซึ่งก็มีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิและแกนนำพรรคอีกหลายคนมาร่วมปราศัยด้วย นโยบายที่ชูก็คือนโยบายที่ใช้ชื่อว่า ห้า ดี สุขภาพดี โครงการพื้นฐานดี ปากท้องดี อนาคตดี และการเมืองดี โดยเฉพาะการบริหารจัดการงบประมาณของจังหวัดปีละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท บอกว่าต้องดีคุ้มค่า โปร่งใส และตรวจสอบได้ โดยสนามเลือกตั้งนายกอบจ.อุบลราชธานี ว่ากันว่าแข่งขันกันอย่างเข้มข้น เพราะว่ามีข้อสังเกตว่าผู้สมัครของพรรคประชาชนอาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งเพราะว่าผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยก็คือในการกันตินันอดีตนายกอบจ.ที่ถือเดิมพันถึงความเป็นหนึ่งแบบแพ้ไม่ได้ พอต้องเข้ามาชิงกับนางจิตรวรรณหวังสุภกิจโกศลผู้สมัครที่ถูกอ้างว่าคนนี้มีบ้านใหญ่ในพื้นที่แล้วก็เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยแต่กลับมีค่ายสีน้ำเงินให้การสนับสนุนอยู่ด้วยค่ะ
แต่สำหรับพี่สาวของนางจิตรวรรณนะคะก็คือนางยลดาได้ประกาศลาออกจากนายกอบจ.นครราชสีมาก่อนครบวาระหนึ่งสัปดาห์ตั้งธงว่าจะลงสมัครรักษาเก้าอี้ตัวนี้ในนามกลุ่มอิสระ แต่ว่าจากข้อมูลของอดีตสอบจ.นครราชสีมานั้นบอกว่านายทักษิณชินวัตรเคยเจรจาขอให้ลงในนามพรรคเพื่อไทย แต่ล่าสุดพรรคเพื่อไทยก็ไปทาบทามให้นายสราวุธเชิดชัยอดีตนายกเทศมนตรีนครราชสีมามาลงชิงเก้าอี้แล้วนะคะ ส่วนค่ายสีน้ำเงินค่ะเตรียมส่งนายบุญจงวงไตรรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงมหาดไทยมาลงสมัครด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันนายมารุตชุ่มขุนทศหรือกอล์ฟประกาศเตรียมลงสมัครรับเลือกตั้งนายกอบจ.นครราชสีมาผ่านคำยืนยันถึงการเมืองใหม่ไม่อิงบ้านใหญ่พรรคใหญ่พร้อมกับเปิดคลิปเข้าพบนายเกียรติศักดิ์เสนาเมืองหรือซิโก้หลังตอบรับร่วมเป็นที่ปรึกษาให้ค่ะ
ลงไปเสียสละทำงานให้เหนื่อยนะ คนที่คนที่สมัครเนี่ยไม่ใช่ว่าไปต้องการอยากได้ชื่อเสียงอยากได้อะไรนะแต่ลงไปต้องต้องยอมรับว่าต้องเหนื่อยนะถ้าได้เป็นต้องเหนื่อยแล้วก็ต้องต้องช่วยเมืองจริงๆฉะนั้นพี่ดีใจนะไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้พี่ก็ต้องให้กำลังใจถ้าได้พี่ก็ไปช่วยงานก็ทำงานด้วยกันมามาช่วยงานกันสานต่อเรื่องวงการกีฬาหรือ หลายๆเรื่องฉะนั้น
ไปที่สุราษฎร์ธานีนะคะ ตอนนี้ถึงแม้จะอยู่ในช่วงของการนับถอยหลังครบวาระ สิบเก้า ธันวาคม แต่นายพงศักดิ์จ่าแก้วนายกอบจ.ได้ระบุถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าแล้วว่าจะลงสมัครในนามอิสระรักษาเก้าอี้ เพราะว่ายุติบทบาทการเป็นแม่ทัพภาคใต้ของพรรครวมไทยสร้างชาติไปแล้วค่ะ ผ่านข้อสังเกตว่าอาจจะมีสายสัมพันธ์กับพรรคกล้าธรรมหรือไม่ ส่วนนายแพทย์จิรชาติเรืองวัชรินทร์อดีตนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็เดินสายลงพื้นที่พบปะประชาชนนะคะ ก่อนที่จะกำหนดเป็นนโยบายหาเสียง แล้วก็เปิดตัวในฐานะผู้สมัครของพรรคประชาชน สนามนี้บ้านใหญ่กาญจนะเตรียมเปิดตัวนางโสภากาญจนะลงสมัครรับเลือกตั้งนายกอบจ.ในนามของกลุ่มพลังสุราษฎร์นะคะ หลังจากที่ลงพื้นที่สะสมคะแนนเสียงมานานร่วมปีแล้วก็ยังมีทนายแก้วหรือนายวิเชียรจันบัวอดีตผู้สมัครครั้งก่อนที่จะมาลงสมัครอีกคนหนึ่งด้วยค่ะ
จากภาพรวมนี้รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีก็ชี้ว่าอบจ.ไม่ต่างกับการเป็นพ่อเมือง นอกจากจะมีศักยภาพในการเป็นตัวของตัวเองแล้ว ก็จำเป็นต้องมีเรื่อง connection ระดับประเทศมาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ
คือผมว่าอบจจะเล่นแบบเดิมไม่ได้ จะแค่หาเสียงไปวันๆไปงานนู่นนี่นั่นวันๆไม่ได้วันนี้ต้องมาคิดถึงเรื่องระบบเศรษฐกิจ วันนี้ ทำยังไงให้นักลงทุนเข้ามาลงทุนในพื้นที่สองให้นักธุรกิจที่มีในพื้นที่เขาได้ผลประโยชน์สามประชาชนเองได้ผลประโยชน์ด้วยและสุดท้าย ต้องดูแลคนยากคนจนที่อยู่ในพื้นที่ให้เขามีโอกาสนะครับนั่นคือการสร้างเมืองจากวันนี้ไปสู่อนาคต
และสำหรับคนนี้ค่ะหลังจากอลหม่านกันอยู่พักหนึ่งล่าสุดนายถาวรเสนเนียมก็โพสต์ เฟซบุ๊ก ประกาศจุดยืนบอกไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งนายกอบจ.สงขลาแล้วค่ะอ้างอิงเหตุคดีการชุมนุมทางการเมืองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่อาจจะเป็นผลกระทบได้แม้จะมีว่าที่ผู้สมัครสอบจ.ทีมสงขลารวมพลังร่วมสร้างสุขรวมถึงประชาชนหลายภาคส่วนและค่ายสีน้ำเงินร่วมส่งแรงเชียร์ก็ตามค่ะ